การนิเทศติดตาม ตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านตลาดควาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง บริหารโรงเรียนโดย สิบตำรวจเอกยันยงศิลาชัย มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ด้านนโยบาย สพฐ ด้านความปลอดภัย โรงเรียนบ้านตลาดควาย มีการดูแลรักษาความปลอดภัยให้แก่นักเรียนเป็นอย่างดี ด้านโอกาสและการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา นักเรียนมีโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน ด้านคุณภาพ โรงเรียนบ้านตลาดควาย เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนสุจริต และโรงเรียนวิถีพุทธ และด้านประสิทธิภาพ มีการบริหารจัดการศึกษาที่เป็นระบบ ครูได้พัฒนานวัตกรรมทางการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ด้านนโยบายเร่งด่วน สพฐ Quick Policy หนึ่ง พระบรมราโชบายรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน ซึ่งนักเรียนโรงเรียนบ้านตลาดควาย มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี สี่ โรงเรียนมีการจัดการศึกษาปฐมวัยที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี มีพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ ควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้ มีพัฒนาการด้านสังคม ช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีพัฒนาการด้านสติปัญญา สื่อสารได้ มีทักษะการคิด พื้นฐานและแสวงหาความรู้ได้ ห้า มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ใช้กิจกรรมที่กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ท้าทายและสนใจที่จะเรียน โดยมีการจัดค่ายภาษาอังกฤษ English Camp ขึ้นเมื่อวันที่ สามถึงสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก โรงเรียนได้ดำเนินการติดตามเพื่อพาน้องกลับมาเรียน เจ็ด โรงเรียนบ้านตลาดควายเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล แปด โรงเรียนมีมาตรการฟื้นฟูภาวะความรู้ถดถอยในเด็ก Learning Loss โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย เก้า ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การอ่านออกเสียง ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า การอ่านรู้เรื่อง ร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า รวมสองด้าน ร้อยละ สามสิบสี่จุดเจ็ดห้า ซึ่งลดลงจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านการคำนวณ ร้อยละ สามสิบสองจุดศูนย์สอง ด้านภาษา ร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม รวมเฉลี่ยทั้งสองด้าน ร้อยละ สามสิบสี่จุดแปดแปด ซึ่งลดลงจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบ โรงเรียนมีการดูแลด้านความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นอย่างดี ด้านจุดเน้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง หนึ่ง เด็กระดับปฐมวัยได้รับการเสริมภาษาและมีพัฒนาการที่ดี สี่ ด้าน สอง ผู้เรียนทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมและเสมอภาค สาม ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่านออกเสียงและอ่านรู้เรื่องในระดับดี ร้อยละเจ็ดสิบห้าขึ้นไป สี่ ผู้เรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ต้องอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็นทุกคน ห้า ผู้เรียนมีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เพิ่มขึ้น หก ผู้เรียนมีผลทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก และมัธยมศึกษาปีที่สาม เพิ่มขึ้น ซึ่งโรงเรียนบ้านตลาดควาย ดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ต หาแนวทางในการจัดติว โอเน็ต ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ต่อไป เจ็ด ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีความพอเพียง มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต และจิตสาธารณะ แปด ผู้เรียนทุกคนมีความปลอดภัย เก้า ผู้เรียนมีทักษะสื่อสารภาษาอังกฤษ สิบ ผู้เรียนมีทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ สิบเอ็ด ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active Learning สิบสอง ครูมีนวัตกรรม หรือผลงานวิจัย หรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ สิบสาม ผู้บริหารสถานศึกษามีนวัตกรรม หรือผลงานวิจัย หรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ สิบสี่ หนึ่งห้องเรียน หนึ่งโครงงานอาชีพ สิบห้า สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง สิบหก สถานศึกษามีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลที่มีประสิทธิภาพและได้มาตรฐาน การพัฒนางาน พี เอ ด้านที่หนึ่งถูกต้อง และด้านที่สองถูกต้อง